สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เป็นวันพุธที่ หก เมษายนนะครับ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพัน ยี่สิบเอ็ด นะครับ เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์เจ็ด เออ ศูนย์แปด สิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ ศูนย์แปด สิบห้า นาทีโดยประมาณนะครับ อยากให้ทุกคนมาร่วมออกกำลังกายทุกเช้านะครับ หรือว่าทุกวันในแต่ละวันนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ในแต่ละท่วงท่านะครับ ไม่ว่าจะออกกำลังกายท่าใดก็แล้วแต่นะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีนะครับ ให้ร่างกายเรามีสุขภาพดี นะครับ ก่อนที่เราจะ มีร่างกายที่ไม่ดี และเราจะไม่มีเวลาให้ตัวเองจะบอกว่าไม่มีเวลานะครับ สละเวลาเพื่อสุขภาพของตัวเองในวันนี้และวันข้างหน้าครับ อ่ะ เริ่มกันเลยครับ ในแต่ละท่าครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มเริ่มท่า โยกเอวก่อนนะครับ หมุนเอวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ข้างละ ยี่สิบห้า นะครับ เพื่อที่ให้จะให้กระชับคลิปนะครับ หนึ่ง สอง ปกติข้างละ ห้าสิบ นะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ช่วงที่เราสายอย่างนี้นะครับ ให้เราเก่งหน้าท้องสักนิดหนึ่งนะครับ เก่งๆหน่อยสักหน่อยหนึ่ง เพื่อให้ เอ่อ ได้หน้าท้องนะครับ เก่งนะครับ เก่งๆไว้นะครับ นะครับ เท่าไหร่ได้ไม่รู้นะครับ สิบห้าแล้วกัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ ทำเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ ทีนี้ท่านี้สำคัญนะครับ ฝึกลมหายใจเพื่อที่จะให้ปอดเราเนี่ยแข็งแรงนะครับ เอาลมเข้าปอดเยอะๆนะครับ ยืดมือขึ้นนะครับ ยืดมือขึ้นอย่างนี้ ดูนะครับ พนมมืออย่างนี้ก็ได้นะครับ สำหรับผมนะครับ แล้วก็ยืดขึ้น กั้นลมหายใจไว้ แล้วก็ปล่อยลมหายใจออก กั้นลมหายใจไว้สัก หนึ่งวินาทีก็ได้นะครับ สัก สัก สักพักหนึ่งนะครับ นะครับท่านี้นะครับ ประมาณนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ ห้าสิบครั้งก็พอได้พลังงาน นะครับ แล้วก็มาท่าบริหารหน้าท้องเช่นเดิมนะครับ แล้วก็ได้หน้าขาด้วยนะครับอ่า ห้าสิบครั้งนะครับ ยกขาสลับซ้ายขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ นะครับ อ่ะ อยากให้ทุกคนสุขภาพดีนะครับ มีความสุขกับการทำงานแล้วก็ มีความสุข กับชีวิตในแต่ละวันนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ